สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับเกษตรตามฝันจะพาพี่น้องมาพูดถึงนะครับ สารที่ทำปฏิกิริยากันได้กับ สารที่ผสมกันได้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองให้พี่น้องได้รับชมไปด้วยกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเตรียมน้ำมา3บีกเกอร์นะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ โดยในบีกเกอร์แรกนะครับ ผมจะใส่เป็นน้ำมันพืชนะครับ ลงไป เพื่อให้พี่น้อง เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างสารที่ละลายกันได้กับละลายกันไม่ได้นะครับผม ซึ่งเมื่อใส่น้ำมันพืชลงไปในบีกเกอร์แรกนะครับ ปรากฏว่านะครับ น้ำมันพืชไม่สามารถที่จะ ละลายผสมกับน้ำได้นะครับ นั่นก็คือ น้ำมันพืชเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ แต่ว่าน้ำเป็นสารที่มีขั้วครับผม เพราะฉะนั้นสารทั้งสองชนิด จึงไม่สามารถที่จะละลายกันได้ครับ ในบีกเกอร์ที่2นะครับ ผมจะใส่เกลือนะครับลงไป ซึ่งเขาสามารถที่จะละลายกันได้นะครับ เพราะว่าน้ำเป็นสารที่มีขั้วแล้วก็เกลือก็เป็นสารที่มีขั้วนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือ สารทั้งสองจะไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราทำการระเหยน้ำออกนะครับ เราก็จะได้เป็นเกลือเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างแล้วนะครับ ที่พี่น้องสามารถที่จะสังเกตเห็นได้นะครับผม ในบีกเกอร์ที่3นะครับ ผมจะใส่สารบางอย่างลงไปนะครับ ชาวบ้านทั่วไปก็จะเรียกว่าถ่านบ่มผลไม้นะครับ ไม่สุกเร็ว แต่ว่าถ้าเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ ซึ่งถ้าเขาทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ก็จะเกิดเป็นก๊าซอะเซทิลีนนะครับผมซึ่งเป็นก๊าซที่ติดไฟได้ง่ายนะครับ ชาวบ้านหลายคนนิยมมาทำเป็น ที่จุดให้เสียงดังช่วงวันออกพรรษานะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไป มันจะทำปฏิกิริยารุนแรงเกินไปนะครับผม ข้อควรระวังเลยนะครับ ก็คือก๊าซอะเซทิลีนที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นก๊าซที่ไวไฟนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็อย่า ให้เขา ได้ใกล้กับไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะติดแล้วก็เกิดปฏิกิริยารุนแรงมากเลยนะครับผมถ้าเขามีปริมาณที่เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมทำเพื่อให้พี่น้องเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง สารที่ละลายกันไม่ได้นะครับ สารที่ละลายกันได้แต่ไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับ แล้วก็สารที่ละลายกันได้แล้วทำปฏิกิริยากันนะครับ ผม ก็จะเกิดเป็นสารตัวใหม่ขึ้นมานะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ ผม ซึ่งมา เกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องการ ที่พี่น้องถามผมว่า ฉีดปุ๋ยยูเรียทางใบเนี่ยมันใส่สารตัวอื่นเข้าไปได้หรือเปล่านะครับผมถ้าเขาไม่ทำปฏิกิริยากันมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเขาทำปฏิกิริยากันเกิดสารตัวอื่นนะครับ ก็จะมีผลต่อการดูดซึมปุ๋ยยูเรียของข้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม